สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในยางรถเก่านะคะ ยางมอเตอร์ไซค์เก่า อันนี้ก็เป็นยางมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่ใช่ล้อรถยนต์ ฉะนั้นเวลาการปลูกเราก็จะมีเทคนิคมาฝากเกี่ยวกับการใช้ล้อรถจักรยานยนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นล้อที่เก่าไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือยาง1เส้นนะคะ แล้วก็ไม้4อัน ไม้นี่ตัดขนาดประมาณ2นิ้วนะคะ ตัดออกมา4อัน ไม้อะไรก็ได้ที่หาได้ง่ายๆใกล้ๆตัวนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำยางรถยนต์ เวลาเป็นยางเก่าเขาก็จะแคบอย่างนี้นะคะ เวลาเราปลูกอะไรก็จะปลูกค่อนข้างยาก ฉะนั้นเราก็จะใช้ไม้เป็นตัวค้ำก็อันแรกก็จะค้ำยากนิดนึงนะคะ แล้วก็เปิด เราก็ใช้ค้ำ4อัน นี่นะคะ เมื่อค้ำไปแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้การค้ำจะทำให้เราปลูกได้เยอะนะคะ เพราะว่าร่องของเขาก็จะอ้านี่นะคะ เมื่อเราค้ำเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ค้ำ4ช่องเพื่อให้อ้าสำหรับในการปลูกต้นไม้ได้ หลังจากที่เราค้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมดินลงไปเติมดินในช่องที่เราจะปลูกนะคะเมื่อเราเติมเสร็จแล้วเราก็ปลูกเลยค่ะ อันนี้เราก็จะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ หักจิ้มหักจิ้มให้เต็มวงล้อเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็สามารถแขวนได้ แล้วเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม การใช้ไม้ค้ำล้อยางนี้ก็เป็นการเพิ่มเนื้อที่ แล้วก็การประหยัด สามารถนำสิ่งวัสดุที่เหลือใช้ มาทำให้เกิดประโยชน์ นี่นะคะ วันนี้เราก็ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในล้อยางกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันค่ะว่าเวลาบานแล้ว เขาจะสวยขนาดไหน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ